มาถึงอีกข่าวหนึ่งนะครับในเทศบาลนครอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ก็คึกคักเพราะเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเมื่อวานก็เป็นวันฤกษ์ดีที่มีงานแต่งงานหลายงานด้วยนะครับ
ครับ
ก็พอดีกันละครับไม่ต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ้าภาพก็ประหยัดไปด้วยนะครับและคนไม่ได้ดื่มสุราก็เรียกว่าครองสติได้การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ทางทีมข่าวของช่อง
ครับ
11 ก็ได้ติดตามท่านสุรพลสายพันธ์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านได้ออกไปลงคะแนนเสียงใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกเหมือนกันที่ศาลาประชาคมหน่วยเลือกตั้งที่ 69
ท่านเลือกเบอร์ไหนครับผม
ผมไม่ทราบครับ ไปถามท่านเองฮะ
ครับ
ให้โทรหาไหมฮะให้ทีมงานโทรหาไหมครับ คงจะพอจะทราบใช่ไหมครับว่าท่านจะเลือกเบอร์ไหนแหมถาม
ครับ
ข่าวยาวนะฮะอย่าแทรกมากฮะหน่วยเลือกตั้งที่ 69 นะครับที่ศูนย์การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี
ครับครับครับ ขอโทษด้วยครับผม
นะฮะท่านประธานก็บอกว่าบรรยากาศการเลือกตั้งก็เรียบร้อยนะไม่มีการรายงานการร้องเรียนอะไรแต่อย่างใดนะครับทีมข่าวก็ตระเวนไปต่อครับไปที่วัดนาควายนะครับศาลากองอำนวยการที่ 12 ก็มีคนมาใช้สิทธิ์คึกคักเลยครับหน่วยนี้ฮะเป็นหน่วยที่มีผู้ใช้สิทธิ์มากถึง 665 คนและคิดว่าคงจะมาใช้สิทธิ์ประมาณ 60% ได้นะครับจากนั้นก็ไปที่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับศาลาหอฉันแม่นุ่มหน่วยเลือกตั้งที่ 71 ครับประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่ก็มากันแต่เช้าเหมือนกันหน่วยเลือกตั้งนี้ก็มีผู้มีสิทธิ์ 294 คาดว่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์ถึง60%นะครับ คนที่อยู่เทศบาลนครอุบลราชธานีก็คงจะพอทราบแล้วนะครับว่าหมายเลขที่มา ลงสมัครเนี่ยก็มีหมายเลข1คุณสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญผู้สมัครหมายเลข1หมายเลข2คุณรจนากันตินันและหมายเลข1ก็หนุนโดยพลเอกชิดชัยวรรณสถิตอย่างชัดเจนนะครับหมายเลข2ก็หนุนโดยคุณเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยส่วนหมายเลข4นั้นเป็นลูกสะใภ้ของคุณรจนากันตินันนะครับไม่ได้หาเสียงแล้วก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับ ก็ บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลนครอุบลก็มีประชาชนมาทยอยมาดูผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเป็นจำนวนมากนะครับปรากฏว่าผลการเลือกตั้งก็ออกมานะครับผลการเลือกตั้งก็ออกมาแล้วนะครับหลายคนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีก็คงพอจะทราบดี นั่นก็คือ ทางด้าน คุณแอนนะครับสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนะครับได้คะแนนไป
ครับ
25,660 คะแนน คุณรจนากันตินัน 15,776 คะแนนคุณพิทยาชัยสงคราม 152 คะแนนมีผู้มามีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับ 56,000 กว่าคนนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ 67.92% ครับ
ครับ
ไม่ประสงค์ลงคะแนน 3.39% บัตรเสีย 2.11% นะครับ แล้วก็คะแนนห่างระหว่างคุณแอนผู้ชนะนะครับห่างจากคุณรจนาอยู่ 4,784 คะแนนครับ
เกือบ5,000เลยนะฮะ
แล้วผมได้ วิเคราะห์ต่อนะครับในหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 106 หน่วยนะครับคุณรจนาชนะ 16 หน่วย
อืม
คุณแอนชนะ 89 หน่วยนะครับหน่วยที่คุณรจนาชนะนะครับคือหน่วยเลือกตั้งที่
ครับ
3 เทศบาล 5 ก้านเหลือง นะฮะผมจะพูดถึงหน่วยเลือกตั้งหมายเลขเท่านั้นนะฮะหน่วยเลือกตั้ง 13 โรงเรียนเมืองอุบล 38 วัดมหาวนาราม 43 สำนักงานศาลเยาวชน 50 โรงเรียนเบญ 52 โรงเรียนเบญ 64 ถนนพนม 66 วัดชัยมงคล76 เทศบาลบุรพาโรงเรียนเทศบาลบุรพา 79 วัดเลียบ 82 ตลาดสดเทศบาล 5 84 วัดสารพัดนึก 86 สำนักงานขนส่งแห่งที่ 1 98 สำนักงานสหกรณ์การเกษตรเมืองอุบล 99 สุขศาลาชุมชนบ้านดู่ 103 วัดศรีประดู่นี่คือเขตที่คุณรจนาชนะ
ครับ
16 หน่วย
มีเห็นว่าหน่วยหนึ่งที่เท่ากันด้วย
มีเท่ากันหน่วยหนึ่งนะครับก็คือหน่วยที่
วัดแจ้งหรือเปล่า
วัดแจ้งหน่วยที่ 36 วัดแจ้งอันนี้เท่ากันเลยนะฮะนี่ผู้คนที่มาคอยชมนะฮะการเลือกตั้งกันนะครับเมื่อวานนี้ก็
ครับ
มีการวิเคราะห์กันนะครับมีการวิเคราะห์กัน ที่เคเบิลทีวีโดยรวมใจสื่ออุบลนะครับแล้วก็ผลออกมาหลังจาก แค่ประมาณ 4-5 โมงเย็นก็รับการติดต่อจากทางพลตำรวจเอกชิดชัยวันสถิตว่าจะมีการแถลงข่าวที่เนวาดาอินนะครับ แถลงข่าวทันทีเลยนะครับทันทีเลยนะฮะ ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ ที่วางใจให้มารับใช้เทศบาลนครอุบลราชธานีและคุณแอนสมบัตินามาด้วยชุดสีขาวนะฮะมาด้วยชุดสีขาวบอกว่าจะเข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองและสัญญาว่าจะทำตามนโยบายที่ประกาศไว้อย่างแน่นอนนะครับ ทางด้านคุณพิจิตรศรีแสงผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครอุบลราชธานีก็กล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เต็มไปด้วยความเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสไม่มีการร้องเรียนแต่อย่างใดและคาดว่าจะรับรองผลการเลือกตั้งภายใน 30 วันหลังจากที่มีการเลือกตั้งนะครับ มีสื่ออื่นที่เขาพาดหัวนะครับผู้จัดการพาดหัวว่าล้มช้างเลือกนายกนครอุบลเมียเกรียงอดีตนายก2สมัยแพ้หมดรูปนี่ผู้จัดการนะครับ
ครับ
Daily News เลือกนายกเล็กอุบลแชมป์เก่าแพ้ราบคาบนะครับ Twitter ของศูนย์ข่าวอิสราเมื่อเช้านี้เกิดกรุงเทพเอฟเฟกต์ลามไปถึงอุบลแล้วครับนี่ทวิตเตอร์ของศูนย์ข่าวอิสราเมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็มีคนมาโพสต์ใน Facebook คือท่านผู้ใหญ่ทศพลเนี่ยท่านบอกว่าน่าจะช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับว่า เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพราะประชาชนอยากเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะการครองอำนาจอันยาวนานของคนตระกูลเดียวในนครอุบลใช่หรือไม่ที่ทำให้ประชาชนอยากสร้างทางเลือกใหม่และหลังการเลือกตั้งแล้วจะมีผลต่อการเลือกตั้งการเมืองระดับชาติหรือไม่นะครับ ในข้อแรกผมคิดว่าใช่นะครับคนต้องการการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแต่จะส่งผลต่อการเมืองระดับชาติหรือไม่ในเรื่องของผลการเลือกตั้งไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเกิดผลกระทบต่อคุณเกรียงกันตินันและพลตำรวจเอกชิดชัยวันสถิตอย่างแน่นอนครับ
ครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้นครับคุณนพรครับ
ครับเป็นไงฮะนพพรฟันเถอะฟันธงฮะเป็นยังไงครับ
ครับ
ดังชั่วข้ามคืนนะฮะเมื่อวานนี้คนมาจับมือแสดงความ
ดังช่วงค่ำคืนเมื่อวานนี้เห็นจากรายการโทรทัศน์จากรายการวิทยุนะครับมีฟันธงคนเดียวว่าคุณแอนจะชนะ
มีคุณเต็มบุญพันโทชาญชาตินี่บอกว่าคุณรจนาชนะหมดเลยมีคุณนพพรที่กล้าแหวกเพราะสองท่านนั้นเรียกว่าเป็นเซียนการเมืองเลยนะฮะแต่คุณนพพรกลับทายถูก
ครับฟลุกมากกว่าครับผม
เอ
ครับผม
<laughs> มันต้องมีโอ้โหตอบแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีหลักมีเหตุมีผลสิมารองรับ
เออ
คือเราต้องบอกว่าคือสิ่งที่ทั้งสองท่านวิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์จากโลกทัศน์เดิม
อืม
คือดูจากสทดูจากฐานคะแนนดูจากกระแสกระสุนต่างๆคือดูจาก บริบทเดิมที่ท่านวิเคราะห์ถูกต้องหมดทุกอย่างครับผมแต่ว่าโลกตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับผม
ครับ อืม
มันเป็นโลกดิจิทัลแล้ว
ฮะ
เขาเรียกว่าถ้าเผื่อเป็นฟิลิปคอสเลอร์เขาเรียกว่าเป็นการเมืองยุคการตลาดยุค 3.0
อ่
ครับ
นั่นคือ
า
มันเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียผมจับกระแสได้คือจากอะไรจาก Facebook ครับผมจาก Facebook เนี่ยเรารู้เลยว่ากระแสเป็นยังไงและมีหนำซ้ำเราเปิดสาย
อืม
phone in หลังไมค์ 2รอบ3รอบแล้วโพลของ
อ่า
Headline นี่แม่นทุกครั้งด้วย
อือ
อ่า
นะฮะและผมโทรเช็คข้อมูลทุกฝ่ายเลยฮะเช็คข้อมูลทุกฝ่าย
หือ
อย่าเรียกว่าโพลเลยครับว่าเป็นเสียงโทรศัพท์ที่เข้ามาฮะ
ว่า ครับแล้วเราเองก็จับกระแสได้และขณะเดียวกันข้อมูลที่เราได้มาในพื้นที่เราเริ่มมองออกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ผมถึงกล้าฟันว่าโลกแปรเปลี่ยนไปแล้วนะฮะคือย้อนสอนคือมั่นใจว่าข้อมูลเหล่านี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งใหญ่
อืม
ซึ่ง
อาจารย์จะบอกว่าคนที่มาเลือกคุณแอนเนี่ยคือมีฐานเสียงอยู่ใน Facebook
ไม่ใช่ครับมันเป็นการส่งสัญญาณคือถ้าเผื่อคนที่เป็นนักวิเคราะห์เศรษฐกิจนี่มันจะมีการจับสัญญาณได้คือเราอยู่ในภาคสนามการข่าวนี้เราจะจับสัญญาณตรงนี้ได้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
และก็โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่วัยประมาณ30กว่าปีที่อายุน้อยอย่างคุณภานุเนี่ยจะเล่น Facebook มากและพวกนี้เขาจะสื่อสารได้เร็วมากครับผมแล้วเราเห็นกระแสตรงนี้ใน Facebook ครับผม
อืม ฮะผู้ใหญ่ทศพลถามถึงผลกระทบกับการเมืองใหญ่หรือผลกระทบกับ
ผมว่ามันเร็วเกินไปที่จะพูดถึงตรงนั้นแต่ว่า
แต่คิดว่าจะกระทบไหม
ถามว่ากระเทือนไหมกระเทือนแน่นอนนะฮะแต่เพราะว่าครั้งนี้คือมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจาก
อ่า
ผมเชื่อมั่นว่าคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งไม่ได้ชื่นชมคุณแอนแต่เพียงแค่ต้องการเปลี่ยนเท่านั้น
ครับ
เหมือนกรุงเทพเลย
เอง ต้องการเปลี่ยนมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเลือกเชิงยุทธศาสตร์
แต่กรุงเทพไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแต่ว่ากลัวอีกฝั่งหนึ่งมา
คือเลือกเป็นการเลือกเชิงยุทธศาสตร์เพื่อที่จะเกิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น8ปีนี้น่าจะให้โอกาสมากพอแล้วลองเปลี่ยนดูซิจะเกิดอะไรขึ้นแล้วคนเหล่านี้คิดตรงกันทีนี้ครับแล้วก็มีคนโทรมาหาผมบอกว่าตอนนี้มันมีลักษณะพูดคุยแบบนี้ ในภาค Facebook แล้วในโซเชียลมีเดียและก็รวมทั้งเจอหน้ากันก็คุยกันประเด็นนี้แม้แต่ชาวบ้านเองในตลาดก็คุยกันในประเด็นนี้ครับผม
ครับ
เกิดกระแส
ครับ
ใช่
แรงนะฮะ
ต้องการเปลี่ยน
ต้องการเปลี่ยนแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วไม่ดีก็
ก็อาจจะย้อนกลับมาหาตัว
เราคิดว่าคุณแอนจะบริหารเทศบาลได้หรือเปล่าฮะ
เลือกใหม่นะฮะ โดยนัยยะ ผมถ้าเผื่อพูดตรงไปผมต้องขอโทษผู้สมัครด้วยนะโดยวุฒิภาวะของคุณแอนเองเป็นคนรุ่นใหม่และไม่เคยจับธุรกิจขนาดใหญ่มาก่อนเลยตัวคุณแอนจะทำได้ก็คือเป็นนายกแต่ว่าขณะเดียวกันคนที่จะกำกับดูแลจะต้องเป็นแบ็คที่อยู่ด้านหลังจริงๆแล้วก็คนเหล่านี้ส่งตัวแทนมาเพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและก็รวมทั้งคนที่จะกำกับดูแลได้ที่อยู่ใกล้ชิดก็คือต้องดูจับตาดูนะรองนายกคนที่หนึ่ง ว่าจะเป็นใครครับผม
คนนั้นจะเป็นคนที่
คนนั้นจะเป็นคนที่เพราะว่าคุณแอนไม่เคยประชุมกับสท
กำกับดูแลอย่างแท้จริง
ไม่เคยประชุมกับหน่วยงานราชการยังไม่รู้กฎระเบียบของภาคราชการบางทีต้องอาศัยผู้รู้เหล่านี้แต่ผมเชื่อว่าในเวลาเพียงแค่1 ปี 1 ปีหรือประมาณ1 ปีคุณแอนจะปรับตัวได้เหมือนกับท่านนายกของเราท่านนายกเองก็ใช้เวลา45 วันเป็นนายกท่านทุกวันนี้สังเกตว่าท่านเองก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากประสบการณ์
หมายถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
แล้วผมเองเคยสัมภาษณ์สสสัมภาษณ์ผู้สมัครมาหลายคนแต่ก่อนนี้โทษทีนะเวลาผมสัมภาษณ์นะบางทีผมต้องเขียนสคริปต์ให้ด้วยครับผม
ครับ
เพื่อให้เขาตอบได้ครับผมแต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าเขาพลิ้วมากเลยไม่กล้าบอกว่าเป็นสสนั้นสสนี้ครับแต่ว่าเป็นอย่างนั้นจริงคือทุกคนขึ้นมาใหม่ครับจะเริ่มตื่นเต้นแต่ว่าไประยะหนึ่งเขาจะเริ่มเป็นมวยแล้วเขาต่อไปเขาจะเป็นคนที่เก่งขึ้นมาคุณแอนก็เช่นเดียวกันครับ
แต่ต่อมา
ครับให้โอกาสเขาทำงาน
ครับผม
ใช่ฮะครับผม
8:28 นาทีนะครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยว